เผยภาพแรกบรรยากาศสุดเศร้า งานรดน้ำศพคุณแม่งามทิพย์เย็นนี้ บอย ปกรณ์หน่องภัทรและน้องวันใหม่ถึงวัดแล้ว เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเผยภาพแรกจากงานรดน้ำศพคุณแม่งามทิพย์คุณแม่ของนักแสดงชื่อดังบอยปกรณ์ท่ามกลางบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า บอยปกรณ์พร้อมด้วยน้องชายหน่องธนาภัทรและน้องสาวคนเล็ก วันใหม่ เดินทางมาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะน้องวันใหม่ที่ดูจะเสียใจกับการจากไปของคุณแม่เป็นอย่างมาก ถึงกับร้องไห้หนักจนพี่ชายอย่างบอยต้องเข้ามากอดปลอบใจอย่างใกล้ชิด แขกคนแรกที่เดินทางมาถึงงานในช่วงเย็นคือผู้กำกับชื่อดังอ๊อฟพงษ์พัฒน์ที่เดินเข้ามาโอบกอดบอยปกรณ์ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความอาลัย สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแม่งามทิพย์ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ โดยในช่วงเย็นวันนี้คาดว่าบอยปกรณ์และน้องๆจะมีการแจ้งรายละเอียดให้สื่อมวลชนทราบต่อไป